รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอสท on TV ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่ดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะมารับความหนาวเย็นแรกของปี และในครั้งนี้ค่ะนันมากับพี่วิศาลน้ำค้างค่ะ กับช่างภาพนิตยสารอสทที่ว่ากันว่ามีภาพถ่ายที่สวยหวานที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ และในครั้งนี้ค่ะพี่วิศาลนะคะจะมาบอกเล่าเรื่องราวของธรรมชาติผ่านภาพถ่าย แล้วก็ความรู้สึกในใจค่ะ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนติดตามรับชมได้เลยค่ะ เช้านี้ค่ะกับหนาวแรกของปีค่ะ ก็สร้างความหนาวเหน็บให้กับตัวทีมงานเองแล้วก็ช่างภาพเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่วิศาลก็กำลังที่จะมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าจะมีหมอกไหมแต่คิดว่าน่าจะได้ภาพสวยๆหวานๆจากพี่วิศาลแน่นอนค่ะ เช้านี้ค่ะเราก็ขึ้นมาบนจุดชมวิวของดอยอินทนนท์กับพี่วิศาลแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่วิศาลกับบรรยากาศเช้านี้
วันนี้เสียดายที่ลมมันแรงนะครับนะไม่งั้นจะมีหมอกแล้วมันจะสวย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็มีหมอกอยู่ทางด้านหลังเรานิดเดียว
ค่ะ
แต่ถ้ารอแสงพระอาทิตย์ลอดมาได้เนี่ยก็คงจะสวยอยู่
ค่ะ
ครับ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในประเทศไทยค่ะก็คงจะหนีไม่พ้นกิ่วแม่ปานค่ะซึ่งระยะทางนะคะประมาณ 2.8 กิโลเมตรค่ะเราจะได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติรอบตัวที่มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะทั้งทุ่งหญ้าน้ำตกแล้วก็ป่าดิบเขาระดับสูงค่ะข้างในเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนและจะมีอะไรให้พี่วิศาลถ่ายบ้างเนี่ยไปดูกันค่ะ เวลาที่เราเดินมาเจอน้ำตกแบบนี้ค่ะอย่างตัวหนูเองอ่ะหนูก็จะมองถึงความสำคัญของผืนป่า
ใช่
มีน้ำตกมีป่าไม้แล้วก็เราจะเห็นสายน้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงหลายๆชีวิต
อืม
แต่ว่าตัวของพี่วิศาลเองค่ะน่าจะมองลงไปลึกกว่าหนูพี่วิศาลเห็นอะไรในน้ำตกสายนี้คะ
อืม ถ้าเรามาเห็นอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ชื่นใจอ่ะ แล้วว่าเราเห็นป่าที่สมบูรณ์แล้วก็ยังมีน้ำที่สมบูรณ์อยู่
อ๋อค่ะ
นะครับนะ ฉะนั้นเนี่ย การมาเที่ยวป่าที่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แค่เห็นอย่างนี้มันจะดีต่อความรู้สึกและจิตใจถ้าเรารู้สึกว่าเรารักป่าได้รักน้ำได้เนี่ยมันจะเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งนะ
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่จุดสิ้นสุดของการเดินศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานแล้วค่ะซึ่งตลอดเส้นทาง 2.8 กิโลเมตรค่ะเราก็ได้เห็นถึงความหลากหลายในด้านของระบบนิเวศที่กิ่วแม่ปานค่ะแล้วตัวพี่วิศาลเองล่ะคะตลอดระยะเวลาการเดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะพี่วิศาลเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
การเดินสมัยเก่าเนี่ย มันได้อรรถรสของการเดินป่ามากกว่านะแต่พอถึงตอนนี้ที่พอมีเทรลขึ้นมาเนี่ยมันก็ดีต่อการท่องเที่ยวนะครับ คือทุกคนสามารถมาเดินชมได้
ภาพถ่ายของพี่วิศาลค่ะที่เข้ามากิ่วแม่ปานเนี่ยที่เป็นภาพที่เรียกได้ว่าที่หนึ่งในใจเลยพี่วิศาลเคยถ่ายภาพอะไรไปแล้วประทับใจบ้างคะ
ก็คงต้องบอกตรงๆว่าเป็นภาพกวางผา
อืม
เพราะว่ากวางผาเนี่ยมันเป็นอะไรที่อ่านมาตั้งแต่ดอยม่อนจองนะครับนะ
ค่ะ
ม้าเทวดากับทุ่งหญ้าสีทองผมไม่รู้เป็นวลีใครนะครับนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ติดใจกับไอ้คำนี้มาตลอดว่าไอ้ม้าเทวดามันเป็นไงเราก็ตามไปที่ดอยม่อนจองก็ไม่เจอ
อืม
แต่เรามาที่นี่แล้วเราเจอ นะครับเราก็เลยประทับใจครับ
ค่ะ อืม การที่เรามาที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ เราจะพบกับกล้วยไม้ที่หายากมากเลยนะคะในประเทศไทย เราจะเจอได้แค่ระบบนิเวศที่เป็นป่าดิบเขาระดับสูงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเอื้องพายชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่วิศาลกำลังถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันค่ะว่าเทคนิคการถ่ายภาพกล้วยไม้แบบนี้เนี่ยพี่วิศาลจะถ่ายทอดออกมายังไงคะ
อืม
พี่วิศาลคะ
ครับ
กล้วยไม้เนี่ยเรามีเทคนิคการถ่ายภาพยังไงให้น่าสนใจคะ
จริงๆ ดอกไม้เนี่ยเขามักจะนิยมให้ถ่าย ให้เห็นรูปลักษณ์ของเขานะครับแต่กล้วยไม้เนี่ย มีคนเคยบอกว่าถ้าเราถ่ายไม่เห็นข้างหน้าของเขาเลยเนี่ยไม่เห็นกลีบของเขาครบเนี่ยก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นัก
สนับสนุนรายการโดย
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาค่ะ ซึ่งเส้นทางนี้นะคะ เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาการเดินเนี่ย 20-30 นาทีค่ะ เราจะได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติแล้วก็ความงดงามรอบๆตัวเลยค่ะ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญนะคะที่นี่ค่ะ มีพืชพันธุ์ไม้ที่หายากแล้วก็นกเฉพาะถิ่นอยู่ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าพี่วิศาลเนี่ยจะถ่ายทอดภาพถ่ายเหล่านี้ออกมาได้งดงามแค่ไหนค่ะ ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาเนี่ยค่ะ ในขณะที่นักท่องเที่ยวทั่วไป อาจจะเข้ามาศึกษาธรรมชาติ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศท่ามกลางป่าเขาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในมุมมองของช่างภาพเองค่ะ ที่พี่วิศาลกลับเข้ามาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย พี่วิศาลมองอ่างกาเป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆสำหรับช่างภาพทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งแรกเลยนี่ก็คือว่า จะมาดูภาพที่สวยงามก่อนนะแต่ว่าก็ยังมีช่างภาพอีกส่วนหนึ่งแหละที่
ค่ะ
ที่มองลึกลงไปถึงระบบนิเวศของเขา
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจริงๆผมได้ยิน คำว่าต้นน้ำเกรด A ของประเทศไทยเนี่ยผมก็คิดถึงที่นี่ตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเก็บภาพเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานหรือข้อมูลที่ดีในอนาคตที่เราจะเห็นว่า อดีตมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อนาคตมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ชอบส่วนตัวเลยก็คือว่าเราชอบธรรมชาติต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของนก
ค่ะ
ดอกไม้นะครับเนี่ยเราก็เลยทำให้เราต้อง มาที่เนี่ยบ่อยครั้งแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลง
อืม ในการเข้ามาหลายๆ ครั้งค่ะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงภาพถ่ายที่ยืนยันในทุกๆปีที่มันเสื่อมโทรมลง
ครับ
มันสะท้อนอะไรในใจของช่างภาพบ้างไหมคะ
หนึ่งเลยเราก็ต้องยอมรับความเป็นธรรมชาติของมันนะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่เราเห็นต้นไม้ที่ล้มเขาก็หมดอายุไปนะ แต่บางสิ่งบางอย่างที่มันอ่อนไหว มันเซนซิทีฟกับสภาพอากาศเนี่ยเราก็ต้องมองอีกด้านหนึ่งแล้วว่า เป็นเพราะอะไรเนาะเป็นเพราะว่าเราบุกรุกหรือ
ค่ะ
รุมเร้าเขามากเกินไปหรือเปล่านะที่ทำให้พืชบางชนิด ต่างๆเนี่ยดูมันอยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้แล้วก็ทุกอย่างพอมันอยู่ไม่ได้เนี่ยความชื้นต่างๆมันก็ลดน้อยลงนะแล้วก็
อืม ค่ะ
น้ำมันก็จะต้องน้อยลงเป็นปกติมันเป็นระบบนิเวศ ที่อะไรอะ ที่เล็กๆแต่มันก็ยิ่งใหญ่
ด้วยข้อจำกัดของธรรมชาติที่มากขึ้นค่ะทำให้ช่างภาพของเราเนี่ยทำงานยากขึ้นเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของภารกิจของเราค่ะว่าพี่วิศาลเนี่ยจะถ่ายทอดอ่างกาออกมาได้งดงามแค่ไหนค่ะ ถ้าโดยทั่วไปค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้กระทั่งตัวนันเองเนี่ยเรามองต้นไม้เราก็จะเห็นว่าโอเคแหละรูปร่างเชฟเขาสวยงามแต่พี่วิศาลเนี่ยถือว่าใช้เวลากับต้นเนี้ยนานมากพี่วิศาลเห็นอะไรในต้นไม้ต้นเนี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าทุกต้นเนี่ยในเนี้ยเขามีหน้าที่ของเขาทุกต้นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เรา เห็นต้นเนี้ยที่เอียงอยู่อย่างเนี้ยมาหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
นะหน้าที่ของเขาก็คือ ใบทุกใบของเขา ยังสามารถที่จะเก็บความชื้นในอากาศ
ค่ะ
มาเป็นหยดน้ำแล้วก็ ซึมซับลงมาเป็น ธารน้ำเป็นต้นน้ำเกรดเอที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้ซึ่งผมอยากพยายามที่จะเก็บให้มันอยู่ในภาพเดียวกัน เนาะ
อืม ตอนนี้ค่ะพี่วิศาลก็กำลังที่จะถ่ายภาพธรรมชาติอยู่ค่ะแต่ว่า ดูจากเวลาแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะซึ่งตัวนั้นเองเนี่ยรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การถ่ายภาพธรรมดาแล้วค่ะ นี่คือการเอาหัวใจไปวางไว้กับธรรมชาติ ตอนนี้ค่ะก็ให้พี่วิศาลนะคะถ่ายภาพที่พี่วิศาลบอกว่าสวยงามมากอีกหนึ่งที่นะคะแสงกำลังลงอยู่พอดีเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราได้ยินเสียงน้ำไหลเนี่ยค่ะนอกจากที่จะเป็นเสียงไพเราะแล้วของการเข้ามาชมธรรมชาติค่ะถ้าเรามองลึกลงไปอีกนะคะเนี่ยคือป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์แล้วก็อยู่สูงที่สุดของเมืองไทยนี่แหละค่ะที่ลงไปหล่อเลี้ยงอีกหลายชีวิตด้านล่างเลยค่ะ การถ่ายภาพธรรมชาติเนี่ย มันให้อะไรกับชีวิตพี่วิศาลบ้างไหมคะ
อืม อันเนี้ยจริงๆทุกคนเนี่ยก็ถ่ายภาพเหมือนกันทุกคนแหละ
ค่ะ
ทีนี้จะคิดได้ไม่ได้หรือว่าจะเข้าใจอะไรได้ไม่ได้เนี่ย มันคงต้องแล้วแต่บุคคล นะว่า
อืม
เพราะอย่างผมเนี่ยเวลาที่ถ่ายภาพอย่างอื่นเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ตึกเข้ามาในหัวใจก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นการถ่ายภาพที่ดีเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้สึกอะไรกับมันก่อนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากที่จะให้คนอื่นดูแล้ว รับความรู้สึกต่อจากเราไปได้ใช่ไหม
อืมค่ะ
นั่นนะ
งั้นก็หมายความว่าทุกภาพที่พี่วิศาลถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันก็เกิดจากความรู้สึกในใจก่อนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่เราเดินไปเห็นเอ๊ะตรงเนี้ยมันรู้สึกอย่างนี้
ค่ะ
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ยหรือไม่ทีหนึ่งก็ มันเป็นเรื่องของด้านศิลปะว่าโอ้ตรงเนี้ยมันมีมิติมี
ค่ะ
composition ที่น่าสนใจมากหรือมีโทนสีที่มันดูแล้วแบบเป็นเรื่องของงานศิลปะอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เฮ้ยถ่ายทอดเก็บเอาไว้
ค่ะ
ด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดย
คืนนี้ค่ะเราได้รับความอนุเคราะห์จากกองทัพอากาศค่ะให้มาเก็บภาพท้องฟ้าในยามค่ำคืนบริเวณพระมหาธาตุนะคะตอนนี้พี่วิศาลเนี่ยก็กำลังเซตอุปกรณ์กล้องที่จะถ่ายดาวไปฝากแฟนๆอสท on TV แล้วค่ะเดี๋ยวไปดูว่าภาพถ่ายดาวของพี่วิศาลในค่ำคืนนี้เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่วิศาลก็เตรียมประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ำคืนนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่วิศาลกับการถ่ายดาว
ครับวันนี้เราจะถ่ายดาวเหนือตรงพระธาตุเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรอให้แสงพระอาทิตย์ตกแล้วเราก็รอแสงจากดวงดาวต่อไปครับ
ค่ะ การใช้ฉากหน้าพี่วิศาลเลือกที่จะใช้เป็นองค์พระธาตุใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็จะบอกความเป็นอินทนนท์ได้ชัดเจนพอสมควรในยามค่ำคืนนะครับ
ค่ะคืนนี้ค่ะเราต้องผ่านความหนาวเหน็บไปให้ได้นะคะเพื่อที่จะให้ได้ภาพดวงดาวบนท้องฟ้าสวยๆจากพี่วิศาลกันค่ะเอาใจช่วยพี่วิศาลนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ <chuckles>
คุ้มค่าที่รอคอยเลยค่ะ คุณผู้ชมคะกว่าครึ่งคืนค่ะที่เราทนกับความหนาวเหน็บตอนนี้เนี่ยถือว่าภาพที่ได้ถ้าจากที่สายตานันมองนะคะนันรู้สึกว่าภาพนี้ perfect แล้วก็สวยแล้วล่ะแต่ตัวพี่วิศาลเองค่ะมองภาพนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ถือว่าพอใจระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็โชคดีที่วันนี้ฟ้าคงใจดีกับเราแล้วก็ ฟ้าเปิดให้เราเห็นดวงดาวที่งดงาม แล้วก็ได้รูปอย่างที่ ตั้งใจเอาไว้ครับ กับอากาศที่หนาวเย็นมาก
<laughs> ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะอย่างที่พี่วิศาลนะคะเคยบอกไว้ว่า
ๆครับ
ธรรมชาติเนี่ยเขาซื่อสัตย์กับเราเสมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วง On the Road ในสัปดาห์นี้ค่ะนันพาคุณผู้ชมมาที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นศูนย์วิจัยพืชพันธุ์เขตหนาวค่ะอันได้แก่ผลไม้ค่ะแล้วก็พืชผักไม้ดอกไม้ประดับค่ะที่สามารถเติบโตได้ดีในหน้าหนาวแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนตามแนนมาเลยค่ะ สำหรับสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์เนี่ยนะคะก็จัดตั้งขึ้นค่ะเพื่อที่จะเป็นศูนย์วิจัยพืชพันธุ์หนาวค่ะแล้วก็นำองค์ความรู้เหล่านี้ล่ะค่ะมอบสู่ชาวไทยภูเขานะคะอันได้แก่ชาวม้งแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงค่ะรอบๆพื้นที่ค่ะให้รู้จักงานเกษตรที่มีคุณภาพค่ะเพื่อที่จะไปเพิ่มคุณภาพชีวิตให้เขาด้วยค่ะ การจัดแสดงพันไม้นะคะก็มีหลากหลายโรงเรือนค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งโรงเรือนที่น่าสนใจค่ะก็คือโซนนี้แหละค่ะจะจัดแสดงกล้วยไม้หายากแล้วก็น่าสนใจในบริเวณนี้ค่ะหนึ่งสิ่งเลยค่ะที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ก็คือรองเท้านารีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีรูปร่างที่สวยสะดุดตาค่ะ ในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นโซนโรงเรือนค่ะที่รวบรวมพันธุ์เฟิร์นไว้ค่ะเราจะเห็นเฟิร์นเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็หลากหลายขนาดมากเลยค่ะก็ทำให้เราเนี่ยได้ร่มเงาค่ะแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะเวลาเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์เลยค่ะ นอกจากที่นี่ค่ะจะมีพันไม้ที่น่าสนใจแล้วนะคะนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีโครงการเกษตรที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยค่ะที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยได้สร้างเอาไว้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะถ้าสนใจค่ะอยากจะตามรอย On the Road ของเราค่ะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ดอยอินทนนท์ในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวเย็นทำให้เราแบบสบายกันขนาดนี้นะคะแล้วก็
ครับ
ภาพถ่ายสวยๆจากพี่วิศาลด้วยสำหรับภาพถ่ายของเราในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ในทุกๆภารกิจ พี่วิศาล พอใจแค่ไหนคะ
พอใจส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะทุกครั้งที่มาบนดอยอินทนนท์เนี่ยหรือมาถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ยเราไม่เคยได้ภาพแบบ 100% หรอก
ค่ะ
นะได้สัก50-60นี่เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่วิศาลค่ะที่เปิดโอกาสให้แฟนๆอสท on TV ค่ะได้ตามติดภารกิจนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับมากครับ
วันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการอสท on TV ไปแล้วค่ะสัปดาห์หน้านันจะพาไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหนอย่าลืมติดตามรับชมค่ะทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ